มะริดนะครับเป็นเมืองท่าที่สำคัญ เมืองหนึ่งของประเทศพม่าเลยนะครับ มะริดเนี่ยเป็นจังหวัด นะครับที่อยู่ในภาคของตะนาวศรี ภาคตะนาวศรีก็เหมือนภาคเราภาคบ้านเรามีภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางแต่พม่าเขาเรียกภาคตะนาวศรีมะริดก็คือจังหวัดที่อยู่ในภาคตะนาวศรีนะครับมีเกาะทั้งหมดแปดร้อยกว่าเกาะนะฮะเป็นเมืองของการท่องเที่ยวทางธรรมชาติแต่เขาเปิดให้ ท่องเที่ยวได้แค่เก้าเกาะเท่านั้นนะครับเพราะว่า ด้วยจำนวนเกาะมันเยอะแล้วการควบคุมดูแลยังไม่ได้เป็น เป็นมาตรฐานอะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็คนมาเที่ยวที่นี่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็จะสังเกตว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยก็อยู่ติดกับฝั่งทะเลเลยแล้วก็จะมีวัดเยอะมาก ที่พม่านี่วัดเยอะเพราะว่าคนที่นี่เขานับถือศาสนาพุทธอย่างแรงกล้าต้องบอกเลยว่าพม่าเนี่ยเขา เขานับถือศาสนาเคร่งมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะ มะริดเนี่ยมีแหล่ง ใหญ่ๆอยู่สองแหล่งของอาหารทะเลนะครับแหล่งแรกก็คือฟาร์มปูนิ่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ผิดนะฮะฟาร์มปูนิ่มที่ใหญ่ที่สุดที่สุดในโลกทำไมกูพูดติดกันวะฟาร์มปูนิ่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> ทำไมใหญ่อะเหรอเขาเลี้ยงทั้งเกาะครับ เกาะทั้งเกาะเขาเลี้ยงปูนิ่มหมดเลยทั้งเกาะน้ำใสๆนี่แหละเขาบอกว่าฟาร์มที่นี่สะอาดมากเป็นแหล่งที่ส่งปูนิ่มไปหลายประเทศนะฮะเป็นเป็นอุตสาหกรรมส่งออกของเขาเลยที่นี่ก็มีฟาร์มปูนิ่มหลายฟาร์มแต่ว่าฟาร์มนี้เดี๋ยวเราจะไป ดูกันนะครับว่าเป็นเกาะปูนิ่มก็ว่าได้ทั้งเกาะเป็นปูนิ่มหมดใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะและช่วงบ่าย เราก็จะไป บ่อพักกุ้งมังกรบ่อพัก lobster เวลาเขาจับจากทะเลเลี้ยงจากฟาร์มเขาก็จะมาพักที่นี่นะฮะในเมืองมะริดในจังหวัดมะริดนี่แหละนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะส่งออกไปไหนก็ได้นะครับกุ้งมังกร lobster เนี่ยมันสามารถที่จะน็อกน้ำแข็งและส่งออกไปไหนก็ได้สมมติส่งไปประเทศไทยนะฮะเขาก็จะจับใส่น็อกน้ำแข็งมัดถุงหนังสือพิมพ์ เสร็จปุ๊บส่งไปบ้านเราเลยแล้วก็เปิดมาแม่งยังดิ้นอยู่เลยก็คือยังเป็นอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้นะครับสองที่วันที่สองการเดินทางถนัดแดก เอ อี ซี ครับผม ไปลุย เอาละครับนี่ครับ มาถึงเกาะปูนิ่ม เราก็เจอนี่ครับปูนิ่มฮะเป็นๆฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นี่เขากำลังจะส่งไป ที่บนฝั่งที่บนฝั่งนะ โอ้โหไม่กล้าจับกลัวมันหนีบ แล้วก็นี่ลงเรือนี่เลยแบบนี้ อันนี้เป็นอะไรล่ะจับขึ้นมาดิเอาทำกลัว ไม่ตาย นี่อันนี้มันไม่นิ่มเท่าไหร่นี่เริ่มจะแข็งแล้วเนี่ย เออ นี่เขาก็ขนส่งกันทางเรือเนี่ยนะครับ จากเกาะนี้ แล้วก็ ไปสู่ฝั่งฝั่งนู้นที่เรามานะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วชิบหายละอ่ะ รีบไปดูฟาร์มกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันการ เมื่อกี้ผมแอบถามผู้จัดการมานะครับ คือเจ้าของที่เนี่ยเป็นคนไทย แล้วก็คนไทยบริหาร ผู้จัดการก็เป็นคนไทย ถามว่าทำไม ปูที่นี่ ถึง เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลก พื้นที่ทั้งหมดโดยรวมนะครับ เจ็ดร้อยไร่ เลี้ยงปูได้ทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนตัวนะครับ มีบ่อทั้งหมด ห้าสิบสาม บ่อนะครับ โรงเลี้ยงนะฮะ แล้วเวลาเขาเลี้ยงเลี้ยงยังไง เขาก็รับซื้อปูจากชาวบ้านหรือจากชาวประมง มานะฮะ ไม่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เขาก็จะมาคัดไซส์ก่อน ว่าปูไซส์ไหนที่มันสามารถลอกคราบได้ นะครับ แล้วเขาก็จะเอาไปเข้าไปพักเลี้ยง น้ำหนักมันก็จะขึ้นมา อย่างสมมติปูไซส์หนึ่งขีดที่รับซื้อมานะฮะ พอมันลอกคราบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอีกประมาณ ครึ่งขีดถึงหนึ่งขีดนะฮะ แล้วเขาก็จับขึ้นมา พอมันลอกคราบเป็นปูนิ่มแล้ว เขาก็จะส่งไปฝั่ง ฝั่งที่เมืองมะริดเพื่อที่จะเข้าไปห้องเย็น เพื่อที่จะแพ็กเกจจิ้งให้มันใส่กับน้ำแข็ง แล้วก็ เอาส่งต่อไปทั่วประเทศทั่ว ทั่วทั่วโลกดีกว่า ผมว่าเขาเขาเขาขายทั่วโลก แต่ว่าไม่รู้ว่าขายประเทศไหนมั่งนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เจ้าของเป็นคนไทยนะครับที่นี่นะครับ ที่นี่ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมมาเพื่อติดต่อ แล้วก็มาให้ดูเฉยๆเพื่อติดต่อที่จะเอาไปขายในร้านข้าวแกงผมนั่นแหละ แล้วก็จะเอา เอาภาพบรรยากาศให้ดูว่าฟาร์มปูนิ่มใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่นะครับ ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นปูที่ดีที่สุด เพราะอะไร น้ำเขาดี ความสะอาดเขาดี นะครับ ด้วยระบบต่างๆที่เขาดูแลอย่างดี น้ำนี่เขาเลี้ยงน้ำก่อย ผมมาที่นี่เพราะอะไรนะฮะ ผมจะมาติดต่อขอซื้อเพื่อเอาไปใช้ในร้านข้าวแกงถนัดแดกผมนะครับ เมนูปูนิ่มคั่วพริกเกลือ เมนูปูนิ่ม ทอดกระเทียม ร้านข้าวแกงถนัดแดกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปูนิ่มจากที่นี่ เพื่อเอาไปเป็นวัตถุดิบของร้านเรานะครับ เพราะนั้นเราจะยกระดับขึ้นมาอีก เราจะเอาวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าอะไรเดี๋ยวเราจะตามไป แล้วก็จะเอามาใช้ในร้านข้าวแกงเรานะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังสาวดูว่ามีปู ทุกชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีปูลอกคราบไหมลอกคราบเขาจะเอามาใส่ถัง ใส่น้ำจืด แล้วก็จะนำส่งไปที่ฝั่งนู้นเพื่อที่จะน็อกน้ำแข็งแล้วก็ส่งขายไปทั่วโลกนะฮะ ที่นี่นี่บอกเลยว่า สินค้ามีระดับจริงๆนะ อ่ะนี่ได้แล้วยังโอ้ได้แล้วนี่ นี่ไง เนี่ยนิ่มป่ะ นี่ข้อคาบมันเหรอ
อันนี้คือก้ามมันครับ
อ๋อ นี่คือคาบมัน
โอ้
แล้วเนี่ยฮะ
อันนั้นคือตัวที่ลอกออกไปครับ
มันจะหนีบผมไหมฮะ
ไม่หนีบไม่หนีบ
นิ่มมาก อุ้ย อย่าหนีบกูนะ นี่ฮะ เป็นๆเลย นิ่มๆอยู่ โอ้โห สุดยอด เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นมาก แต่ตัวนิ่มมาก เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีบกูนะ
ระวังกล้ามมัน
กัดไหม
มันไม่กัดนะระวังกล้ามมันหักถ้ากล้ามกล้ามมันหักก็เดี๋ยวมันจะเป็นกลายเป็นปูบีครับ
มันจะหนีบอ้าว อ๋ออ๋อ อ๋อ มีเกรด A เกรด
ต้องต้อง
B ด้วย
ครับต้องจับลักษณะนี้
อ๋อ จับยังไงฮะ
ครับจับอย่างนี้ครับอย่าให้กล้ามมันห้อยกล้ามห้อยพอมันหลุดแล้วมันก็กลายเป็น
เป็นเกรดไม่ดี
เอไม่ดี
อันนี้คือเกรด A
ครับผม
เกรด A นี่ดูไงครับพี่
ครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่าง แล้วก็ตัวชิ้น
ตัวไม่เกี่ยวกับเครือขาครบอะไรพวกนี้ครบหมดถึงจะเป็นเกรดเอครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเกรด A โอ้โห อันนี้ส่งออกทั่วโลก
ครับ
สุดยอด เราจะเอาไปทำเมนูร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับผม อู้หู
อันนี้
โอ้ มันมันมัน นี่เราทำปูนิ่มแดกกันที่พม่าเลยนะครับ ร้านอะไรนะ ซุยนาซี เขาอนุญาตให้ผมมาทำครัวด้วย จะได้เทสปูนิ่มเนื้อมานะครับ ที่เราซื้อมาจากฟาร์มที่ ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นเกรด A เลยนะ ผมบอกเลยว่าที่นี่เนื้อปูดีมากนะครับ
เนื้อแน่น
ไม่ใช่ว่าที่ประเทศไทยไม่มีนะ ประเทศไทยก็มีเกรด A เหมือนกัน ตัวกระเด็นน้ำหน่อย เพราะว่าปูมันยังเก็บน้ำไม่อยู่ น้ำกับน้ำมันมันเจอกันเมื่อไหร่มันก็ ปะทุขึ้นทุกที สีก็จะออกเป็นเหลืองทองอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นัวไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห ขูดขูด
มันอร่อยตรงนี้
ขูด
อร่อยตรงนี้
ไปครับ ไป ไปไปไปเกะกะเขา เกรงใจเขาที่ไปครับ
อร่อยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานผมไม่ได้ทำครับ
อร่อยครับพี่ โอ้โห
เนื้อดีมาก
อืม
เนื้อดีมากเนื้อดีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวทานด้วยกัน
เราจะเอามาทำที่ร้านข้าวแกงเรานะครับ เนื้อแบบนี้เลย อืม
แสดงว่าเขาก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
ก็แบบ อืม
กลัวไหมร้อนอ่ะโทษ
ใหญ่ใหญ่ไปป่ะ เอาพี่เชิญเชิญ อะไรอะไรทำตาโตอะไร
อืม
อะไร
อืม เนื้อเต็มเต็มอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชมฝีมือการปรุงบ้างดิเฮ้ย
เนื้อมันเต็มรสชาติหรอกก็
หมาไม่แดกอย่าแดกนะ
แบบอยู่
อย่าแดก
ครับหมาไม่ให้แดก
กินไหมเขาไม่กินแล้ว
หมาไม่ให้หมาแดก
อย่าแดกนะ
เพราะคนแล้วแหละ อืมอร่อยครับอร่อย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก